สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ 2567 เนาะ มาพี่น้องช่วงฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับ เหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งนานะครับ ผมพี่น้อง มาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ ของทีมงาน รถเกี่ยวนะครับ ทีมงานเหนียวท่องรถเกี่ยว สำหรับมื้อนี้มาเกี่ยวอยู่บ้านหนองแคนนะครับ สู่เขาสู่เขาทิดร้อย ล่มก็ล่มซิ่งเนี่ย ล่มมีว่าใส่เลย ล่มเพิ่นว่ามันเกะกะมันใหญ่โพดนะครับ เอาเบิ่ง สุดยอดทีดี แน่นอนนะครับ หน้าโคกนะครับ เกี่ยวหน้าโคกนะครับ ปีนี้เขา น้ำบ่มีนะครับแห้ง หลังจากที่เกี่ยวหน้าน้ำปีนี้เกี่ยวหน้าโคกนะครับ แน่นอนดีๆที่ร้อยนี่ แน่นอนแห้ง แน่นอนดีๆ สุดยอดเลย โอ้พ่อเขา แน่นอนดีๆว่ะ
บ่ได้กินดอกหนูออกแล้ว
ฮะ
แล่นขาม
ขามคลองไปเลย
บ่โอ้
หน้าเราบ่น่ะหน้าเราเพื่อนบ่
ตัวไหนพุ่นบ่เออ
ได้
ชุดลงสีเลย
อยู่ลงสีหมดแล้วล่ะ หอดลงสีเลยแล้วนะ อาทิตย์ละ
นี่เลย ผมกินเย็นเขาซื้อมาให้อยู่ ได้
เออ แน่นอนของเขา
70บ่
เออ70ไปยุ่น
โอ้รถมันแค่ไหน
เออ
เอายังมีอยู่บ่ครับ
นี่
อยู่นี่
ก็แล้วจอดไว้หั่น ก็แล้วจอดอยู่นี่
นั่น
เออ แล้วจอดอยู่ของงัวแล้วนี่ ก็แม่นเบิดตัวหน้าพี่หน้าน้องเพิ่น ฟังนี่ เออ แม่น นี่
ก็ยาคันเล่าคาดคือเตานี่
เอาเพิ่นเปิดนาได้นั่น
บ่แล้วก็
เราขี่จังซี่ล่ะมื้อวานเราขี่
ก็เกี้ยแล่นจังซี่
เออ
คันเดียวกันกับหมู่บ้านอยู่หั่น
แม่นบ่คนละคัน ตอนนั้น
รถบัสอื่น
ลูกน้องตะปูเก่าหั่นเด้มันครับ
ไทยคน
ในกระติกเนี่ยน้อย เออ นั่นละ แก้แห้ง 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 แน่นอนดีๆว่ะ
มื้อแลงมีให้ถอดบ่
อยู่จะสอดแจ้งสุดยอดดีๆว่ะยอมยอมยอมดี
บ่ตายตอนนอน
เออ
โอ้มือว่านทายอยู่เนาะเป็นลุง
แน่นอนดีๆ ปิดไว้เด้อฝุ่นเขาเด้ น้ำแข็ง
แน่นอนบ่หลาน
แน่นอนอยู่จะสอดแจ้งเตยล่าแม่นวะ
โอ้ยไอ้ บ่มีคนเต้นบัดเต้นกับที่เด้อเด็กน้อยวัยรุ่นเต้นเอาเขาสิเมียนกูแล้ว
แม่นบ่แม่นเด็กน้อยเขาสิเมียนนะบ่เนาะ เอาเร็วๆเร็วๆโอ้
ไปบ้านอีแงบ